เป็นหยังของมันทั่วบ่
สวัสดีครับ มาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเชนพามาชมนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆมายามกุ้งกับพ่อใหญ่เพิ่นนะครับ
เออ
นี่ครับเบิ่งครับ กระช่างหน่อยนะครับเบิ่งครับ
อืม
เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากมาตอน โอ้ใส่ได้ฮอดปลาซิวตัวนี้
เออมีหอยปลาซิว
ซิวหางแดงบ่ครับ
เออหางแดงๆนะ
ไปะเดี๋ยวพายางยามไปเรื่อย
ไปย่างไปอีก ย่างไปอีก
นะครับ
เออเออ
อ้อมสาผลเบิงสาใหญ่ บรรยากาศยามเช้าครับอยู่ศรีสะเกษนะครับมื้อนี้ อยู่บ้านผักแพ้วนะครับ กันทะเลาะลาลม กันทะลม เบิ่งครับ
มันเป็นกระชังน้อยๆ
นี่แหละครับ วิถีชาวบ้านอีสานบ้านเฮานะครับ
ค่ะ
หาอยู่หากิน
ใส่กระเป๋าไว้ก่อน
ถือบ่ใหญ่หมานบ่
แล้วมือมันก็ถือแน่
ลูกกี้หิวเอา
หลังถือหลังบ่ถือกันละ
แม่นบ่ครับ มือหมานกับหมานเนาะ
เออมันก็มัน ใส่ดูโพดอยู่นี่
ครับ
เออ ใส่ไปไว้กับ ค่าตู้เย็นให้เล็กน้อยมันบ่ค่อย กินปานใด
นี่ครับ
หลังๆก็ถือ <coughs> ตั้งมือนั่น
ครับ
อาศัยว่ามันหลายหลัง <laughs> มาเรื่อยๆ
<laughs> ไปเรื่อยๆครับ ใส่ไว้คู่มือป่ะครับ
มื้อใดสิทานก็บ่ได้ใส่
อ๋อ
แต่ว่าก็
ส่วนมากก็ใส่น่ะติ
ส่วนมากก็ใส่
<laughs>
เอาไปแล้วเล็กน้อยมันก็ไปขัวกินนั่นเสีย
ครับ
มันเจ้าของก็บ่ค่อยปานใด
นี่เบื้องหลังเนี่ยโอ้หลังนี่เต้นดองๆเลยครับเบื้องครับ ปลาซิวหน่อย
ปลาซิวปลาซิวน้อย
อุ
กุ้ง้
ยพอดีก่อยตัวนี้
เออ
บรรยากาศ
แต่ว่าอยากหกแน่เลย
ครับ
น้องโทษ
ธรรมดาละย่ำนี่ย่ำ
สายหยาดเออ เออ
ฝนเนาะ
เออ
หญ้าเกิดหลาย
เออ
นี่ไป
เป็นอย่างนี้
ลูกกี้เคย เห็นไหมแบบเนี้ย เดินตามตาไปนะ
เดินไป
เอาพี่นะเอาพี่
หยิบอะไรไม่รู้
เอาบรรยากาศยามเช้าๆครับมา ถ่ายให้พี่น้องได้รับชมกันหมานบ่น้อหลังนี่น้อ โอ้หลังนี่แห้งปลาซิวหลายครับทั้งปลาซิวทั้งกุ้งนะครับ
นี่ เออ เรื่อยๆ
นี่ พอได้กิน พอได้กินอยู่ตัวนี้
ก็ลางมื้อมันก็ถืกหลายลางมื้อแล้วแต่มื้อมันดอก
แล้วแต่มื้อเนาะครับเนาะ
เออ แล้วแต่มื้อ
มื้อหมานมื้อบ่นั่นล่ะคือเพิ่นว่าอั่น
เออ <laughs>
<laughs> หมานไผหมานมันติ
แล้วแต่มื้อ เออ
นี่ครับ ไป อยากได้บัวไหมลูกกี้เนาะ บัวอยู่ในสระ นะครับ หมานไหมลูกกี้ว่า
ค่อยปานใดดอกสูสีกันนั่นล่ะ
สูสีกันเนาะครับ
เออ เขาเฮ็ดเป็นแค่ของ เขาเฮ็ดอยู่ในห้วยในหนอง
กุ้งกับอะไรกี้ว่า ปลาซิว ปลาซิว
โอ้ กินหน่อย
ซิวน้อย
ไปกินหน่อย เห็นบ่บอกบ่กลัวอยู่ว่าพากันหมูน้อยย่างพากันไปสาบมันก็กินกระโต
นี่
พอกินบ่ซ้ำตัวมันออกมา
มันบ่น้อยโพดบ่ครับหรือจั่งใด
แต่ว่าเขาก็ <coughs> จับไปเลยล่ะ
แม่นบ่
เออ เขาจะกินอยู่ไหนพวกที่ไอ้นั่นนะเส้น พวกมันมาจับนี่
อืม
กูนี่7-8 กิโลไหน
บ่
เออ
<coughs>
เห็นบอกว่า พากัน
กี้ว่าได้ไหมหลังเนี้ย
จะชวนกันเอาไปเฮ็ดกินซิแต่ว่า
สูสี สูสีกัน
สีกันนี่ละ
น
บ่ได้หีลาย
่ แต่ว่าก็พอได้กินอยู่เนาะครับเนาะได้มันหลายหลังเนาะ
เออพอได้กินเออ เออมันหลายหลังอาศัยว่าหลายหลังเออ
มายามไปเรื่อย นี่ครับ หลังละเล็กละน้อย
เออ
เก็บเล็กผสมน้อยไปจักหน่อยก็ได้หลายเอง
เออ อาศัยว่ามันหลายหลัง10 กว่าหลังพุ่นละ
นี่ เริ่มหลายแล้ว
หมุนเด้อลูกเอ้ยบาดหมุนจักหน่อยก้มๆจักหน่อยเด้อ
ไป
ค่อยๆลงเด้อ
ระวังลื่น
มันก็ สีโคกๆแน่
เดินป่า เดินป่า
เออ เฮ้ยน้ำเนี่ยแนวสับหนา ก็ค่อยไปเรื่อยๆเด้อ
ไป
หลังนี้
หลังนี้อยู่
เออหอดหลังนี้เลยค่อย ไปทีเด้อออกไปฝุ่น
ครับ
ค่อยไปค่อยหมุน โอ้ยมันถึงก็โต หอยอันแค่นี้ มันแรง
หมานบ่ครับ สูสี
สูสีกัน บ่ได้กินอยู่ดอกซ้ำ
พอได้กิน พอได้กิน
เออ
ซ้ำสิกินนี่ติ
เออ
เหยื่อมันเอาหยังใส่ครับ
มันเป็นหัวอาหาร
อืม
ลางเทื่อก็สิเป็นแกบ เป็นห้ำจังซี่นะ
ครับ
ห้ำเอามา ทางที่ก็ได้เพราะมันสิออกก็ขึ้นเลย
เอา
ไปย่างด้วยครับไปย่าง
ห้ำปั้น ครับ
<coughs> น้ำ
ปั้นห้ำใส่ติ
ปั่นห้ำ เขาปั่นห้ำตำตะไคร้ใส่นะ
ครับ
ตำตะไคร้ใส่อันนั้นอันนี้แล้วก็ไปหมก
อืม
ให้มันสีแห้งๆ มาผมมา
หมกให้มันสีแห้งๆซะก่อนจั่งเอามา
ให้มันสีแห้งๆบาดแล้วเขาก็เอา มันก็แทงเข้ากันนะเช่น
ครับ
แล้วก็เอามาใส่ ถุงน้อยๆแบบนี้ละ
ครับ
ถึงลงหัน เป็นตะไคร้เป็น
เฮ้ย
อันนี้ละหลายอย่าง
แกเลย
เอา
เอาก้มเด้อ
ก้มลง ดูทาง
ผมมาก็ ยึดเลยละ
นี่ลูกกี้เดินป่าครับวันนี้ เป็นไงกี้ หันมาบอกท่านผู้ชมหน่อยบรรยากาศดีไหมยามเช้าอยู่ศรีสะเกษครับ
หนาว
ฮะ หนาวโอ้
หนาว ตื่นมาก็หนาวเลย
นี่ลูกกี้ลุยป่านะครับวันนี้
บ่ใส่น้ำไปได้หรอกมาทันทีละ
ย่างได้ดี โอ้ฟังเสียงพ่อใหญ่บ้านประกาศไปนำครับ บรรยากาศยามเช้าๆอยู่บ้านเฮาก็แบบนี้แหละครับ นอนตื่นสวยก็บ่ได้พ่อใหญ่บ้านปลุกทุกเช้า
อยู่แล้ว
<laughs> เออเสียงตามสายล่ะติ
เยอะเลย
หือ
เยอะเลย
เยอะเลย โอ้ ไปก้อยครับ ก้อยสดๆเต้นดองๆเนี่ย กินไหมกี้
ไม่ค่อยที่เจ็บบ่
นี่
เออแล้วนี่หลายอัน
หมาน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 
เออ เอาสิลูก
หิวเอา
ไป
หิวหิวอย่าเฮ็ดขวมเด้บ่ได้กินเด้
ห่วงมันมีอยู่ตัวค่ะที่เอาห่วงมัน
หิวหูมันน่ะ เดินดีๆสะดุดเท้า
ไปทางนั้นละเด้อ
ครับ
ทางนี้มันในลงน้ำ เดี๋ยว
ยืนรอเนี่ย ยืนรอก่อน
ที่นี่ก็
เอาไว้เทิงที่ก็ได้ลูก บ่ต้องถือลงไป เดี๋ยวตาเอาขึ้นมา เดี๋ยวมันจะคว่ำ
มันลื่น ดินเหนียว เออ ผมต้องสะ เออ
รักษาให้ดีเลยนั่นน่ะ คว่ำลงนี่ วับลงนี่ บ่ได้กินเลยเด้อนี่ <laughs>
<laughs>
โอ้
นี่ใช่ว่า เออ ไป ทาง
ไปเดิน
เดี๋ยวไปคุณละ
เดินดูถนนไม่ต้องรีบ เดี๋ยวมันลื่น มาพ่อถือ เดี๋ยวมันคว่ำ ไปย่างก่อน เดินไป
หกยังวะ ฟันไปตัวไฟ
ข้ามไป
ไหว
เดินไปได้ฝั่งนี้แหละ เออ ได้น้ำก็ดูดขึ้นมาใส่กับนี่ได้ตัวเนี่ย
เสียน้ำเรียนหาแล้วใส่ตัวนี้ก็ซอย
ครับ
ซอยอันใด
ใส่ได้เบิดแล้ง ฮอดยามนั้นเดือน 5 มันลดลงไปหลายอยู่บ่ครับ
ลดลงไปพู้นแล้ว โอ้ หลายเติบพู้นที่ปีนี้เกียร์เบิด มันใส่น้ำปีนี้มันก็แห้งแล้งแน่เนาะ
ครับ
จักปลาปลาโอ้ อันนั้น ซ้ำมือก็จนว่าเรื่องนี้ซ้ำมือก็ได้ มันเสียแทบสิบ่ไหล
ดูเป็ดเล่นน้ำกี้
บ่ค่อย อันนี้คือเว้ย
เป็ดบ่หนาวบ่ ถามมึงเป็ดกันนะ อาบน้ำแต่เช้าแท้ โอ้ หลังนี่บ่ปานใดเนาะ
บ่ปานใด บ่ค่อยถืก หลังถืก หลังบ่ถืก
ที่เหยื่อมัน
ไป ไปหลังน่ะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ปลา ปลาน้อยที่มันเข้าเลย
หมานบ่ลูกกี้ว่า
มันบ่
โอ้ หมานได้หลังเนี่ย
เออ
เต้นดองๆเลย
ลอง
หิ้วเอาดีๆ
โอ้ย เต็มเลยอะ
เบิ่ง อย่าบอก
เต็มแล้ว
เอ้ย นี่เต้นดองๆเลยหลังเนี่ย มีหอยพร้อม
เออ โอ้ย เออ
หอยยังเนี่ย หอยปังหรือว่ามันหอย
หอยเชอรี่ เออ หอยเชอรี่ หอยปังบ่ค่อยมีดอก
แถวเฮาบ่มีเนาะ
ไป เบิดแล้ว
ไป ถือเอา หมดแล้ว
ถือเอา
ถือเอา เดินดีๆ
เออ คอยเดินเด้อ
เดี๋ยวลื่น ลื่นไม่ได้กินเลยนะ เบิ่ง เบิ่งพ่อถือ โอ้ย เสียวน้ำ <laughs> ปล่อยอันกุ้งนี่บ่ทาเด้ ปล่อย
เออ
ยามมาดีๆ ปล่อยลงคือเก่าเนี่ย พอได้กินอยู่ครับ พอได้กิน พอได้กิน นี่แหละครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับ มื้อนี้บ่าวเชนพามายามกุ้งนะครับ พี่น้อง วิถีชาวบ้าน
ขอลงอีกเลย บ่เบิดเว้ย ขอลงออกอีก
หาอยู่หากินแบบนี้แหละครับ ไป